บักซีดาชอบกินหมักนะครับ
สวัสดีครับ ที่นี่สกลนครนะครับ
และอันนี้ก็
อยู่กับตันหยง
อันนี้ก็
ให้น้องกัปตันครับ ผมพาชมทุ่งครับ
อันนี้คือดินที่ผมชอบกินเก็บมากินกินกิน
เดี๋ยวตันหยงเจ้าถิ่นจะพาคุยนะครับ เออ
ได้นี้นะ ก็จะเป็น
มีอะไรบ้างครับ
ปัจจัยนะครับ
โอ้โห มีบัวไหม มีดอกบัวไหมในสระนะ
แม่ แล้วก็นี่นะครับก็
รอด้วยสิครับ
อันนี้ก็จับที่ผมชอบมา ที่อ่ามากินนะครับกินตลอดทุกวันนะครับ แล้วก็ผมชอบนี่มันเลเลเลแล้วมันก็เป็นนะครับ
บรรยากาศบ้านนอกนะครับผมที่นี่สกลนครครับ
แล้ว แล้วมันก็จะเป็น
ท้องทุ่งนาครับ
อืม
ชาวบ้านก็จะเริ่ม
อันสี อันสีอันนั้นนะครับ
หว่านกล้า
ที่
หว่านเมล็ดพันธุ์ข้าว
เรียงเรียงนะครับก็คือ ปักง่าครับปักง่า ปักจิ้งเหลน
ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง
ปักจิ้งเหลนมันชอบ
ก็จะเป็นสวนยางพาราของชาวบ้านครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากน้องตันหยงนะครับ ผม
แล้วก็
เป็นมัคคุเทศก์น้อยพาทัวร์ครับ
อันนี้ก็ ต้นยงเป็นบักเทศน้อยก็คือ ของบักเต้าติ้งนะครับมันก็กินได้แหละครับแต่ต้องรอให้มันสุกก่อน
มัคคุเทศก์น้อยของเรากำลัง
กินได้
อธิบายอยู่นะครับ
เราวันนั้นก็คือ เราสามารถเด็ดมากินได้เลย
อะไรเหรอ
เด็ดทุกเวลาดำๆนั้นนะครับ เด็ดทุกเวลาเอามากินขมๆหวานๆเค็มๆนะครับ แล้วก็ ต้นอันนี้ก็จะเป็นบักซีดาของจริงนะครับ แต่มันยังไม่สุกก็เลยยังไม่เด็ดมากินครับ ก็อยากลองชิมมันนี้นะครับ มันคือกินได้นะครับแล้วก็อันนี้ขาวๆนี่นะครับผมชอบ
เอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ เอาไว้กันง่า
กันไก่เหรอ
ถ้ากันไก่ห้ามให้มันลงไปครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือ ที่ ให้ ให้ขาวๆเนี่ยมันไปติดด้วย แล้วก็ ต้นไม้เนี่ยนะครับก็จะเป็นต้นไม้ที่ได้ ใจ
พาไปชมไก่หน่อยสิครับ มีไก่อะไรบ้าง
ไม่ไก่
อ้าวอ้าวอ้าวโอ
ไม่ไก่ลายเพศค้รับไม่ไก่แม่ไก่ธรรมดาเอาไก่งวงไม่ไปถึงไก่ตัวนี้ไก่ตัวนี้ไก่สองสามนะครับ
เหรอ
อันนี้คือไก่ที่ผมชอบมาเล่นอยากมาเล่น นี่ก็คือควายผมนะครับมันชอบ
แล้วมีกี่ตัวครับ ควายมีกี่ตัว ตั้งชื่อให้หรือยังครับ
ตั้งชื่อว่า ลิ้นจี่น้อย
เหรอโอ้
แล้วก็
ควายมีสามตัว
ไลไล
เหรอ
แล้วก็ซีดี
มีอะไรอีก ครบหรือยังครับ
สามคนพอ
เหรอ ไปต่อไปตั้งชื่ออะไรบ้าง ไก่อะไรนี่ ตัวขาวๆนี่คือไก่อะไรครับ
ไก่ที่คุณเอามาให้ผมนี่ครับ
คือไก่อะไรครับ
ไก่งวงครับ
เหรอ ทำไมมันร้องอย่างนั้นน่ะ
มันก็ร้อง มันก็ร้องแบบนี้ครับ
มันบอกว่าต้มต้มต้มเหรอ
ใช่ครับมันบอกว่าต้มไก่บอ
แล้วอะไรต่อไปครับมีอะไรอีกครับ
นี่คือไก่น้อยครับ
เนาะแล้วแม่ไปไหนลูก
แม่มันไปแล้วแม่มันไป
เนาะ
แม่มันไปหาอาหารก่อนลูกแล้ว
เหรอ
ลูกมันนอน
ไปไหนครับพาตัวไหนต่อครับ
แล้วก็ ไก่ตัวนี้นะครับมันชื่อว่า ไก่ดักซี่นะครับ
เบาๆครับเบาๆครับมันตื่นครับไม่ต้องวิ่งครับ ค่อยๆเดินครับเดี๋ยวล้ม
แล้วก็จะมี ไม้ขวางทางเรา แล้วก็ จะมี
ไก่เยอะแยะเลยนะครับขอไปต้มได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
มันคือไก่ที่หมด
เหรอ
ถ้าเอาไปหมดแล้วไม่ได้ครับไม่มีไก่ที่หมู่บ้าน แล้วก็จะไม่มีไก่ตัวเล็กนะครับ งั้นเจ้าหรอก งั้นเอาอันนี้ไปกินเร็ว แล้วอันนี้คือ งัวมองหน้าเก่งนะครับอันนี้ก็คือก้อนขี้หมา นี่ก็คือมันจะมองหน้ากับตันนะครับ
ครับ
แล้วก็ แล้วก็อันนี้ที่ใส่น้ำอันนี้ที่ใส่น้ำอันนี้ที่ใส่ข้าว
เหรอใส่อาหารให้อะไรให้ไก่เหรอ
ใช่อันนี้ก็ให้ ไก่กินอาหาร
เหรอ
แล้วก็อันนี้ก็ให้ไก่กินอาหาร
ครับมีอะไรอีกไหมพอหรือยังจะไปไหนกันต่อไหม
ยังยังไม่พอ มีอันนี้นะครับให้ไก่ตัวเล็กเข้าไปครับ
เหรออันนี้บ้านไก่เล็กเดี๋ยวบ้านไก่ใหญ่เหรอตรงไหน
ถ้าตัว บ้านไก่เล็กหรือไก่ใหญ่นะครับ
โอ้บ้านไก่ใหญ่ข้างบนนี้ใช่ไหมบินขึ้นไปได้ใช่ไหม
ใช่ก็สามารถกระโดดขึ้นไปได้
อ่า
แล้วก็มันคือไก่แล้วก็มันจะมีที่ ให้ไก่ที่มีลูกนะครับฟักแล้วก็อันนี้ก็คือ เอ่อที่ขังไก่ตัวแม่ครับที่มีลูกนะครับ
เหรอ
ที่เป็นแม่ตัวดำๆนะครับไม่รู้ว่ามันมีไปไหน
ไปเราพาชมบรรยากาศครับ
แล้วก็อันนี้คือที่ขังไก่ตัวแม่กับตัวลูก
โอ้
แต่ตัวลูกมันหนีไปแล้วครับ
อันนี้ตัวผู้ใช่ไหมนี่ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยโอ้
ตัว ตัวผู้เป็นสีขาวครับ
เหรอ
ตัวผู้เป็นสี ดำครับ
เหรอ
ตัวเมียเป็นสีขาวครับ
โอเคเราพอแค่นี้นะครับมาบ๊ายบายหน่อยเร็วเดี๋ยวเราจะไปตลาดกันบ๊ายบายสวัสดีครับยังไง
บ๊ายบา ย สวัสดีค่ะ